เอาไปดู
ครับ
call center ที่มาก่อกวนมาหลอกลวงเจอกันทุกคนนะคะคุณสุวิทย์เคยเจอไหมคะ
อ้าว โอ้ครับเจอครับ
อ๋อว่ามาจากไปรษณีย์บ้างมาจากกสทชบ้างมาจากกรมตำรวจบ้างค่ะเบื่อทุกคนบ่นว่าแหมเบื่อเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไงอยากจะรับมือต้องไปถามคุณครูคนนี้ค่ะว่าเขารับมือยังไงไปฟังเสียงได้นะ
อืม เออครับ อา อืมครับ
ฮัลโหล
เออๆ
ฮัลโหล อ้าวอ้าวเมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบอ่ะผู้ชายยอดดี อาพาไปเที่ยว
อื
อาพาไปเที่ยวดูหนัง
มครับ
ช่วยกันร้องหน่อยสิแม่
โอ
call center
้ ครับ
เครียดทั้งวันแล้วอ่ะไหนๆโทรศัพท์มาจัดเพลงให้ซะเลยค่ะถึงแม้ว่าจะตามใจผู้จัดขัดใจผู้ฟังยังไงทนฟังหน่อยนะเพราะว่า
เออครับ
call center โทรศัพท์มากวนคุณครูตั้งแต่เช้าแล้วคุณครูทันธิกาเจริญสุขค่ะจะไปสอนภาษาไทยออกจากบ้านขับรถก็โทรมาจะเข้าชั้นเรียนจะสอนเด็กก็โทรมาค่ะเพราะฉะนั้นเลยใช้วิธีนี้ไม่ด่าก็ได้ไม่ตัดสายด้วยค่ะนักเลงพอร้องเพลงให้ฟังซะเลยใครเห็นก็ตลกกันค่ะว่าก็มีวิธีแก้เคล็ด้แก้เผ็ดกันแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันก็คุยใหญ่เลยนะคะ
อื มครับ อื มครับ โอ
call center ที่โทรมาเนี่ยเป็นเสียงผู้ชายซะด้วยคุณครูบอกว่าเรียนหนังสือหรือว่าสอนหนังสืออะไรยังไงเนี่ยมันก็เครียดอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่อยากจะให้เครียดไปกัน
อื มครับ
แต่คุณครูก็ถือว่าจัดเต็มคาราเบลเหมือนกันนะคะเนี่ยร้องหูตาหน้าตาเอียงไปหมดเลยแทบจะเต้นกันเลยทีเดียวแต่นี่ก็คือวิธีการแก้เผ็ด
เออ อื มครับ
call center ที่ฝากไว้ค่ะครูปุ้ยเลยบอกว่าจัดเพลงให้ไม่หยุดไม่หยุดรัวๆแบบนี้
เออ เออ
ใครทนได้ทนไปค่ะใครอ่อนแอแพ้ไปใครไหวหรือไม่ไหวยังไงไปก่อนได้เลยค่ะ
ครับ อืม ครับ โอ
ก็ดีเหมือนกัน้นะคะ
อ้าวระวังนะครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง